บางครั้งหัวใจมีสุข ด้วยถูกจินตนาการ แล้วแต่ที่เราจะฝัน วาดวิมานให้ตัวเอง สวรรค์นั้นอยู่ในอก นรกในใจไม่เกรง จะขอเขียนบทบาทเอง และบรรเลงเป็นเพลงรัก เอาหัวใจใช้แคนหมึก เขียนจารึกเป็นอักษร บรรยายมาเป็นบทกลอน คำออดอ้อนอาทรนัก อยู่ในอ้อมแขนแสนอุ่น นุ่มละมุนหนุนนอนตัก หัวใจเต้นไม่เว้นวรรค สั่นสะท้านนักหัวใจ โอ้รักในจินตนาการ มันช่างแสนหวาน พาใจนั้นหวั่นไหว ล่องลอยอยู่ในวิมาน ความรักนั้นเต็มหัวใจ เต็มเปี่ยมด้วยความห่วงใย ที่ได้รับจากใจเธอ จะขอเก็บรักเอาไว้ในหัวใจไปนิรันดร์ รักที่อบอุ่นแสนหวาน สัมผัสผ่านใจเสมอ รักสุดหัวใจดวงนี้ ขอมีไว้ให้แต่เธอ เราสองครองรักเสมอ จะมีเธอตลอดกาล เราสองครองรักเสมอ รักเธอในจินตนาการ